พี่ปองจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เมื่อวานเนี่ยพี่ปองไปที่วัดที่ดอนศาลาที่พัทลุง ไปไหว้พระอาจารย์นำ นะ หลวงพ่อนำอ่ะ
ครับ
หลวงปู่นำอืมวันนี้เป็นวัดอายุเยอะละสร้างมาปี สองพันห้าร้อยสาม พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงมาวางศิลา แผ่นหินอ่อนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ศิลาฤกษ์เหรอ
ศิลาฤกษ์ม้าศิลาฤกษ์อ่าใช่
อ่าวางศิลาฤกษ์
แล้วพระอาจารย์นำเนี่ยก็เป็นพระอาจารย์ที่ ที่ชาวบ้านชาวบ้านที่ควนขนุนแถวนั้นเนี่ยเชื่อกันว่าท่านแบบคงกระพันชาตรีล่องหนหายตัวได้
อืม
ขุนพันธ์เนี่ยต้องมาที่วัดดอนศาลา
อ๋อ
มาเรียนวิชาคงกระพันชาตรีเพิ่มเติมแล้วก็กำบังกำบังกายอันนี้ความเชื่อนะความเชื่อ ที่ก็จะมีอ่าศิษย์ อ่ามีท่านท่านหนึ่งเขาเรียกว่ามีที่หนึ่งเขาเรียกว่าวัดเขาอ้อ วัดเขาอ้อมีลูกศิษย์ไม่กี่คนหรอกแต่ก็ไม่ไม่มากไม่น้อยแต่เหลือศิษย์คนสุดท้ายสายวัดเขาอ้อชื่ออาจารย์เปลี่ยน ไม่ได้เป็นพระนะ
ครับ
อาจารย์เปลี่ยนเนี่ยเป็นคนชะอวดนครศรีบรรพชาเป็นสามเณรที่ชะอวดจนยติกรรมเป็นพระภิกษุที่วัดดอนศาลาที่ควนขนุนพัทลุงเวลาที่อาจารย์นำจำพรรษาอยู่ สำหรับการศึกษาศึกษาพุทธาคมนอกจากศึกษาด้านพระปริยัติธรรมพระปริยัติธรรมแล้วอาจารย์เปลี่ยนก็สนใจในตำรับตำรายาสมุนไพร นะคะ เอาเอาเอาคลิปเอาคลิปอาจารย์เปลี่ยนของเราก่อนของเราก่อนเมื่อวานนี้ก่อนจะได้เห็นอาจารย์อาจารย์ตอนปัจจุบันนี้นะคะ
นี่นะนี่ใช่ไหมอาจารย์เปลี่ยนเนี่ย
ใช่เป็นห้องเป็นตึกแถวธรรมดาโล่งๆเรียบๆเลยอยู่หลังวัดดอนศาลาหน้าโรงเรียนดอนศาลานะคะ การรักษาโรคกระดูกเนี่ยซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยในสมัยนั้นนะคนไม่ค่อยรู้จักแต่อาจารย์เปลี่ยนเนี่ยเก่งมาก นอกจากเรียนวิชาจากวัดดอนศาลาอาจารย์ยังได้ถ่ายทอดวิชาจากพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ ทั้งพิธีกรรมสำนักต่างๆอย่างครบถ้วนเป็นศิษย์อีกคนของขุนพันธ์ ขุนพันธรักษ์ราชเดชด้วยอืมคงกระพันชาตรีกำบังกาย ว่ากันว่าอาจารย์เปลี่ยน เป็นศิษย์คนสุดท้ายของอาจารย์ปานวัดเขาอ้อสายเขาเรียกสายวัดเขาอ้อ ได้ถ่ายทอดสรรพวิทยาคมตักกศิลาเขาอ้ออย่างครบถ้วน หลังจบการถ่ายทอดแล้วท่านพ่อปานพ่อท่านปานก็ปิดวาจาในห้าปีสุดท้ายของชีวิต
แปลว่าอะไรไม่
คือเป็นศิษย์คนสุดท้ายแล้วก็ไม่สอนใครอีกเลย
อ๋อ
อืมไม่ไม่พูดกับใครเลยจนท่านมรณภาพ ดังนั้นประจักษ์พยานในความเข้มขลังของอาจารย์เปลี่ยนเนี่ย เป็นเรื่องที่เหนือเหนือความเข้าใจ แต่เป็นหนึ่งในตำนาน
ครับ
อ่า ปีนี้ท่านอายุแปดสิบเก้าสิบมั้งอืม งานไหว้ครูของบ้านอาจารย์เปลี่ยนเนี่ย จะมีศิษย์จำนวนหนึ่งได้รับอนุญาตจากอาจารย์เปลี่ยนให้ได้รับการกินมันหรือกินน้ำมันงาซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกเชื่อกันว่าทำให้อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด ในห้องพระส่วนตัวอาจารย์เปลี่ยนหยิบกระปุกน้ำมันงาออกมาเมื่อเปิดฝาออกน้ำมันงาสีใสอยู่ในนั้น จากนั้นอาจารย์จะเปลี่ยนปิดฝากระปุกบริกรรมคาถาอยู่ชั่วครู่เปิดอีกครั้งจากน้ำมันที่เหลวจะกลายเป็นก้อนไขขาว ซึ่งแข็งตัว และพิธีก็เริ่มขึ้น ทุกคนก็มักจะถามกันว่ามันแข็งมาได้ยังไง นะคะบ้านท่านอยู่หน้าวัดใครๆก็รู้จักตอนนี้ท่านก็ ไม่ได้คลองจีวรนะอาจารย์เปลี่ยนซึ่งบ้านท่านไม่ได้เปิดทุกวัน เมื่อวานท่านเปิดแล้วก็ให้คนมาขวักมือเรียกเรียกพี่ปอง
อืม
พี่ปองเดินเข้าไปไปสวัสดีท่านท่านพูดคำแรกเลย ปองมาเมื่อไหร่ คือพี่แปลไม่ออกพี่ได้ยินแต่คำว่าปอง
อ่าพูดเป็นภาษาใต้อะนะอ่า
เอ่อพี่ต้องหันไปถามพี่คนเสื้อเขียวว่าแปลว่าอะไร
อ่า อ่าอ่า
ถามว่าปองมาเมื่อไหร่ ปองแล้วจะกลับเมื่อไหร่ สุเทพไปไหน
อ่า
ทำไม เห็นทักษิณมันเพ่นพ่านอย่างนี้แล้วสุเทพไปไหนสุเทพทำไมยังไม่ออกมา
อืม
ทักษิณมันเพ่นพ่านคือถ้าฉันเป็นทักษิณกูซวยตายห่าเลยเจอคนดีๆที่คนเขาเคารพบูชาเออครูบาอาจารย์ด่าเออ
เออเนี่ยครูบาอาจารย์นะเออ
คือ ถามพี่อย่างนี้เลยนะ
เออ
สุเทพไปไหนทักษิณมันเพ่นพ่านออกมาขนาดนี้แล้วอ่ะปล่อยมันไว้ได้ยังไงสุเทพไปไหนบอกว่าท่านทำงานไม่ใช่เวลามาทำงาน
โอ
เป็นเวลาต้องมาจัดการ
้
บ้านเมือง ให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ท่านก็เอามือไปไปชี้ข้างๆข้างๆคือโทรศัพท์เก่าๆเครื่องหนึ่งดูปองเห็นปองอยู่ในนี้
โอ้
<laughs> ดูปองอยู่ในโทรศัพท์นี่นี่นั่นเนี่ยนะ
แต่อาจารย์ดู ดูรายการเราเนี่ยนะ
ไม่เอาไมค์ออกไปนะอ่าจะจะตั้งไมค์ตรงไหนก็ได้อย่ามาอย่าเอาไมค์มาจิ้มฉันนะอ่า
อ่า <laughs>
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็คุยแล้วก็บอกว่า ปอง เอ่อคือ คือหมายถึงว่าไอ้ที่ทำอยู่ดีอยู่แล้ว
อ่า
อ่าทำต่อไป จุดที่จุดยืนอันเนี้ยดีอยู่แล้วทำต่อไปอันนี้ต้องผ่านการแปลนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าท่านภาษาใต้ลึกมากอ่ะพี่ก้อง <laughs> พี่ก้องจังหวัดอะไร
อ่าผมคนกรุงเทพนี่แหละ
<laughs> เออพี่ก้องพูดได้ไหม
นะ พูดพูดได้ฟังได้เพราะเพื่อนคนใต้ทั้งนั้นพูดได้ฟังได้แต่ว่าพูดไปนานๆแล้วมันจะ
เอ อ ค่ะ
จากใต้มันจะไปสุพรรณ
อ๋อ
เออเออพูดมาแต่ฟังได้ฟังรู้เรื่อง
อ๋อ ทีนี้เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนเนี่ย ท่านก็จะแบบว่าท่านก็จะใครไปหาเนี่ยท่านก็จะจะสวดมนต์ให้พรนะนะ
อ่า
แล้วท่านก็จะอ่าให้ให้แปะทองที่หน้าผาก แปะทองที่หน้าผากแล้วก็ บริกรรมคาถาที่ปาก นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงคลิปนี้หน่อยอืมเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันท่านผู้ชม
กปปส มัน กับปปปท ซึ่งวันนี้เขาดังอยู่ในนี้เลย
ใช่ดังอยู่ในโทรศัพท์แล้ว
เออ
ใช่
มาซอยเถอะ
ขึ้น ต่างคนต่างขึ้น อ่าเจิมเจิมเสร็จแล้วก็ปิดทองแล้วก็ท่านก็เอาดินสอเนี่ยมาบริกรรมคาถาให้ อืม แต่คือให้คนไปเรียกพี่มานะ อ่า
อ๋อ
แล้วก็พี่เสอเขียวบอกว่าไม่มีใครเป็นบอกท่านด้วยนะว่าจะมีคนมาที่จะมีคณะนี้มาที่วัดดอนศาลา
อืม
จะมีพี่มาตอนนั้นพี่กำลังแบบว่าเอ่อ ถ่ายถ่ายกำลังรายงานเรื่องแบบว่าการเต้นอ่ะการเต้นของคณะผู้ช่วยหาเสียง <laughs> พี่ยังเต้นอยู่เลย ยังเต้นยังเต้นเป็นลิงเป็นก้างอยู่เลย <laughs> มีพี่พี่ผมเสื้อเขียวมากวักมือพี่ป้องพี่ป้องพี่ป้องมานี่อาจารย์เรียกอาจารย์มาที
เออ
ทีนี้อยู่หน้าโรงเรียนฉันก็นึกว่าผอโรงเรียนนี้เรียกฉัน
อ่า
อ่านึกออกไหม
อาจารย์ไง
อาจารย์เออฉันก็อ่ะเข้าไปบ้านหลังนี้ซึ่งปกติแล้วคนแถวนั้นบอกว่าท่านไม่ได้เปิดบ้านทุกวันท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ให้ท่านไม่ได้ทำแบบ อย่างนี้กับทุกคน ทุกวัน อ่า แล้วท่านยังรู้เรื่องบ้านเมืองอยู่เลยอ่ะ
อ๋อสนใจติดตามข่าวสาร
ท่านพูดกันเลยว่าทักษิณกลับมาเพ่นพ่านอย่างนี้แล้วสุเทพทำอะไรอยู่อืม
ฟังไหมครับฟังได้ครับ
อ่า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 ฟังฟังหน่อย
ปปปส
มัน กับปปปท
อ่า
เออ
ซึ่งวันนี้เขาดังอยู่ในนี้เลย
ใช่ดังอยู่ในโทรศัพท์แล้ว
เออ
ใช่
มาซอยเถอะ
พระอาจารย์เอ่ออาจารย์ดูในโทรศัพท์เลยคะ
เฮ้ยเว้ย
เอ
อ่า
อ
อยู่กับสุเทพนี่ว่า ไม่ว่าเดี๋ยววันนี้นะ
เออ
เออ
เทพไปไม่รอดเลย
แปลว่าอะไรนะ
สุเทพไป
สุเทพไปไหม
ไปไปไหนแล้ว
อ๋อคุณลุงสุเทพทำทำงานค่ะคุณสุเทพทำงานก็ยังเจอเจอกำนันจะอยู่ทำงานอยู่
อืม ไม่ใช่ว่า เห็นทักษิณมาอยู่ไม่ไม่พูดอะไรคำเดียว
อืม
ท่านท่านสุเทพฮะท่าน อาจารย์ถามว่าไม่พูดอะไรสักคำเดียว
อืม
จะให้พูดเรื่องอะไรอะคะ
กินกลับมาไม่พูดอะไรเลย
ทักษิณกลับมาไม่พูดอะไรเลย
อันนั้นเนี่ย
เออแต่หนูพูดทุกวันเลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นแต่พี่ปองพูดอยู่
พี่ปองพูดทุกวันเลย
เออ
ลูกสาวก็พูดลูกสาวทักษิณพี่ปองก็พูด
เออ เออ แต่ว่าแต่สุเทพเงียบเลย
ไม่ไม่เงียบหรอกเดี๋ยวก็คงจะออกมาแหละเป็นลำดับไปหนูออกก่อน
ออกอะไรอีกกำเลยไม่ออกที่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลำดับกันไป
อีกกำเลยยังไม่ออกที่
อะไรนะสักคำ
จะค่ำแล้ว
กำ
จะค่ำแล้วยังไม่ออกมา
อ๋อจะค่ำแล้วยังไม่ออกใช่ไหมจะจวนเวลา
ไม่ออกมาเลย
ครับใช่ใช่ครับ
แล้ว
หมดเวลาแล้ว
จะจวนเวลาจะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาแล้วจะค่ำแล้วยังไม่ออกอ๋อจะหมดเวลาแล้ว
เออ เนี่ยรอยตะกี้จะฝานหนึ่งเบื้องอยู่
นะ
อะไรแต่ว่าอะไรนะ
ปล่อยให้ทักษิณเที่ยวผ่านทั้งเมืองอยู่
อ๋อปล่อยทักษิณเที่ยวผ่านทั้งเมืองคุณทักษิณนะฉันเป็นคุณทักษิณนะฉันโดนคนแก่ที่ดีๆอย่างนี้ด่านะฉันแบบตายนะตุยไปเลย ปล่อยทักษิณเที่ยวพล่านทั้งเมืองจริงพล่านไปหมดเลย
โน่เออว่า
ไปอุดรอุบลขอนแก่นเชียงรายเชียงใหม่มหาสารคามด่าคนไปหมดเลย
อืม แล้ว แล้วแล้วแล้ว แล้วเรื่องอะไรมาเที่ยวหาเสียงเหรอ
มันเป็นผู้ช่วยหาเสียงมันบอกมันเป็นผู้ช่วยหาเสียงกกตนี่ก็ไม่ทำอะไรเลยนั่งนิ่งดูดายปล่อยทักษิณพล่านไปลูกสาวทักษิณนี่ก็ไม่ฉลาดเลยนะและเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนี่สุ่มเสี่ยงอ๋อพอแล้วพอแล้ว
อืม หรือเป้ พอแล้วไม่แรงแล้วไม่แรงแล้วไม่แรงแล้ว
พอแล้ว
พอแรงแล้วมันขึ้น
อย่าเริ่มไงอย่ามันขึ้น ขึ้น นี่ก็ขึ้นไม่งานนี่ก็ขึ้น
พูดเยอะของ พูดเยอะของขึ้น
ต่างคนต่างขึ้น
เจิมหน้าก่อนเจิมหน้าก่อน
ก็ ก็ถามไปยังไงมาถึงที่นี่ใช่ไหมคะตอนแรกเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้าไปเลยเนี่ยสุเทพไปไหน
อ่า
เออเงียบไปเลยทักษิณมาเพ่นพ่านอย่างนี้แล้วเนี่ยเงียบไปเลยเงียบได้ยังไง เออเขาบอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าเราก็จะเป็นลำดับนี้แล้วว่าพี่ออกมาก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นก็จะออกตามกันมาเป็นขบวนอย่างเงี้ยเราก็พูดกลางๆนะท่านใช้คำพูดโบราณมากเลย กว่าจะออกมาก็จวนจะค่ำแล้ว
อืม
อืมเราก็ฟังไม่ออกเราก็ถามพี่เสื้อเขียวพี่เสื้อเขียวบอกว่าจวนจะค่ำแล้วแปลว่าตลาดจะวายแล้วคือมันจะแย่แล้ว
อ่าอ่าอ่าจะหมดเวลาแล้วอ่า
เออจะหมดเวลาแล้วจะสายเกินไปแล้วกว่าสุเทพจะออกมาเดี๋ยวมันจะสายไปแล้วต้องออกมาได้แล้วตอนนี้
อะไรอะไร อ่า
แล้วก็เนี่ยท่านท่านท่านพูดถึงเลยว่าเนี่ยปล่อยปล่อยให้เนี่ยไปไปหาไปช่วยหาเสียงแสดงว่าดูข่าวติดตามข่าว
อ่าอ่า หาเสียงไปทั่วเลยเลยท่านเลย
หาเสียงไปทั่วเลยฉันก็เลยพูดเลยฉันก็จ่อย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 เลยท่านบอกว่าพอแล้วเดี๋ยวของขึ้น <laughs> พอแล้วเดี๋ยวของขึ้นใครชวนฉันด่าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็พระ อาจารย์เปลี่ยนเนี่ยคือเป็นเป็นที่รักและเคารพ
อืม
สงขลาสงขลานครศรีพัทลุงเนี่ย คือได้เจออาจารย์เปลี่ยนนี่คือแบบ
อืม
ลูกผู้ชายทุกคนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะอืม